อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
พูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บและก็การรับวัคซีนนะครับหนึ่งในฮันตีตอนนี้มีการรณรงค์และก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงในการรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ครับหลังจากรับวัคซีนแล้วมีผลข้างเคียงกอไผ่พองตีต้องรับวัคซีนและยังโมเฮาโลปีหนึ่งต้องรับกันกี่เตือจะได้นะครับจะได้มาติดตามรายละเอียดกันครับผู้ร่วมรายการในวันนี้นะครับดรทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่คุณหมอสวัสดีครับ
เจ้า อืม แม่นละเจ้า อืม สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ก่อนตีจะอู้ถึงเรื่องของการรับวัคซีนว่ารับตั้งแต่อายุกี่ปีจนถึงกี่ปีมามามาทำความรู้จักสำหรับเรื่องของไข้หวัดใหญ่
เจ้า
ครับ
ไข้หวัดใหญ่แต่แต่เราบัดเดี๋ยวนี้มันมีกี่สายพันธุ์นะคุณหมอครับ
ครับ ก็ช่วงนี้ก็เท่าที่รู้เนาะฝน
ครับ
เจ้า
ตกมาละนะครับ ก็เป็นโรคประจำฤดูกาลของพี่น้องคนไทยที่จะต้องเจอกันทุกปีนะครับ
เจ้า
ครับ
อ่า จริงๆแล้วไข้หวัดใหญ่มันมีสายพันธุ์หลักอยู่สามสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าแต่ละสายพันธุ์ก็จะมี เอ่อ เป็นสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B แล้วก็สายพันธุ์ C นะครับ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีสายพันธุ์ย่อยๆไปแหมนะครับ ที่เรา เราเอาเป็นที่มาของวัคซีนว่าวัคซีนสามสายพันธุ์ สี่สายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ย่อยนะครับ
ครับ
ทีนี้สายพันธุ์พวกนี้นะครับ อ่า สายพันธุ์ A กับ B เนี่ยจะพบระบาดได้เยอะนะครับ ส่วน C นี่บ่ค่อยเจอนะครับ
อื
ใน ในตามบ้านเฮาเนี่ยนะครับ
ม ครับ
แล้ว
เจ้า
ครับ
ก็ถ้าสายพันธุ์ A นี่จะทำให้เกิดอาการรุนแรงนะครับ แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้
อ๋อครับครับ
หนักกว่าสายพันธุ์ B กับสายพันธุ์
อ๋อ
C ครับ
โอ
เจ้า
ครับอืม
้เหรอถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนกันก็ครับสำหรับไข้หวัดใหญ่
ใช่ครับผม ครับ
ถ้าถ้าเราสังสังเกตการเป็นไข้หวัดใหญ่
อืม
อืม
อาการแรกมันมันเป็นจะได้พ้องครับคุณหมอครับ
ไข้สูง
ครับ
ไข้สูงเฉียบพลันนะครับแล้วก็
เจ้า
อ่า นอกนั้นก็จะมีอาการเหมือนไข้หวัดทั่วไป คือมีน้ำมูก
ครับ
มีเจ็บคอ มีไอนะครับ แต่ที่จะต่างกับไข้หวัดอื่นๆ คือจะครั่นเนื้อเจ็บเนื้อเจ็บตัวปวดตามเนื้อตามตัวนะครับอันนี้ก็
ครับ
อืม
สงสัยได้เลยนะครับ ถ้าเป็นระยะนี้นะครับ หรือว่าแหมช่วงนึงก็ช่วงฤดู อ่า ฤดูหนาวนะครับ
อื
ที่จะอ่า
ม
ยอดผู้ป่วยของ ของจังหวัดเชียงใหม่จะหนักนะครับ ถ้าช่วงนี้
ครับ
อืม
รู้สึกว่า อ่า ครั่นเนื้อครั่นตัวปวด ปวดนะครับ เป็นไข้สูงแล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวนี่ต้องรีบเข้าไปพบแพทย์เลยครับ
แต่ละสายพันธุ์อาการมันต่างกันก็ครับคุณหมอครับ
อาการเหมือนกันเลยครับเพียงแต่
อ๋อเหมือน
อ๋อ
ว่าจะต้องตรวจด้วยอันห้อง
กัน
ห้องปฏิบัติการที่โรงพยาบาล
ครับ
ถึงจะแยกออก
เจ้า
บัดเดี๋ยวนี้ซ้ำง่ายครับ มันมีชุดตรวจเหมือนโควิดครับ เหมือนเหมือนเอ
อ๋อก็ครับ
ที เค โควิด สามารถตรวจได้ว่าสายพันธุ์ A กับว่า B อย่างเงี้ยครับ
เจ้า
อ๋อเฮาฮู้เลยโดยที่บ่ต้องตั้งแต่ก่อนผมจะได้ว่าต้องเอาเลือดไปตรวจกับหนึ่งว่าเขาเป็นสายพันธุ์อะหยังอี้มันก่อนคุณหมอครับ
ครับผม ใช่ครับผม
อืม
อืม
และอันนี้ก็คือถ้าเกิดเรามีอาการไข้สูงก็คือต้องไปพบแพทย์โดยด่วนอีแม่นก่อเจ้า
ใช่ครับผม
อ๋อ
ที่เสียชีวิตก็คือ ไปหาแพทย์ช้านะครับ
อื
อ๋อ
มามามั่นใจว่าตัวเองว่าเอ๊ะมันเป็น
ม
เป็นอะหยังอ๋อเจ้า
อาการอย่างก็รักษาเองบางทีรักษาบ่ถูกต้องเนี่ยนะครับ
ครับ
เจ้า
เพราะนั้นเข้าไปหาแพทย์พบแพทย์ดีกว่า
มันก็จะต่างกับโควิด
ครับผม
เนาะ เพราะบางคนบ่สบาย เอ๊ะ โควิดหรือ
<laughs>
อ้อแม่น
ไข้หวัดใหญ่แยกกัน
ใช่
เจ้า
จะใดเองนะครับคุณหมอ
ใช่ครับ ก็โควิดก็จะไข้บ่สูงนะครับแล้วก็บ่ปวดเนื้อปวดตัวก็เหมือนไข้หวัดทั่วๆไปนะครับแต่ว่า
ครับ อืม
เฮาเฮาไปที่เสี่ยงมาแล้วเป็นเนี่ยนะครับก็ต้องสงสัยวิธีแยกง่ายๆคือต้องตรวจครับ
ครับ ครับ
ถึงจะรู้ว่าเป็นเป็นอะไรอย่างบางทีอาการมันใกล้เคียงกันมาก
เจ้า
แล้วมันแยกบ่ออกนะครับ
อื
ครับ
อืม
ม
แล้วอย่างที่คุณหมอบอกว่า ช่วงนี้คือภาคเหนือบ้านเราคือเป็นไข้หวัดใหญ่หนัก มันหนักมันน้อยมอกใดเจ้า สถิติคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เจ้า
ครับ จากสถิติที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเราเฝ้าระวังมาเนี่ยนะครับ
เจ้า
ครับ
อ่าเราจะมีหน่วยงานที่ดูแลกลุ่มที่ผมทำงานอยู่เราเฝ้าระวังโรคอ่าที่คนป่วยที่เข้าเข้าสู่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับจากปีก่อนก่อนก่อนที่โควิดระบาดเนี่ยผู้ป่วยของเราสูงนะครับพอเป็นปีโควิดระบาดตั้งแต่ปีหกสาม
อืม เจ้า
หกสี่ หกห้าเนี่ยผู้ป่วยก็ลดลงเพราะว่าใช้วิธีการป้องกันเดียวกันเหมือนโควิดนะครับ
ครับ
พอกาดเฮาสูงขึ้นเฮามีการป้องกันตัวเองจากโควิดก็จะป้องกันไข้หวัดใหญ่ไปได้ตัวเพราะเป็นโรคทางเดินหายใจเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่พอหลังจากที่โควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ยนะครับอากาศหมู่เฮาก็เริ่มตกเพราะนั้น
เจ้า
ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยครับยอดผู้ป่วยมากกว่าปีปีหกห้า สิบสองเท่านะครับ
อืม ก็ครับ
ถือว่าสูงแล้วก็อันปีนี้นะครับเต้าที่เก็บข้อมูลณถึงขณะนี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีผู้ป่วยพบผู้ป่วยแล้ว สามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง รายซึ่งถือว่าสูงกว่าในช่วงปีแล้วช่วงปีก่อนในในเดือนเดียวกันนิดหน่อยนะครับและกำลังจะเริ่มสูงขึ้นเพราะว่าผู้ป่วยจะเจอหนักขึ้นในช่วงมิถุนาเป็นต้นไปนะครับ
ครับ อ๋อ มิถุนาเดือน
อืม
ครับผม
หน้าก็ต้องระวัง
เพราะว่า
ครับ
เนาะ
เข้าหน้าฝนเจ้า
ใช่
ถ้าถ้าพอสำหรับช่วงอายุวัยแล้วครับคุณหมอละอ่อนหรือว่าวัยทั่วไปหรือคนเฒ่าที่เป็นกันหน้าครับคุณหมอ
จากข้อมูลที่เราเฝ้าระวังเนี่ยนะครับ
ครับ
เจ้า
ก็จะเจอในละอ่อนอ่าตั้งแต่สิบขวบลงมาละอ่อนน้อยนะครับแล้วก็
อืม
อืม
เจอในกลุ่มวัยทำงานอายุสามถึงสี่สิบเก้าปีนี่เป็นของเชียงใหม่
ครับ
สถิติของเชียงใหม่นะครับส่วนผู้สูงอายุก็เจอปะปายนะครับในในขณะนี้ของปีนี้ครับเราจะเห็นว่าผู้ผู้วัยทำงานครับ
แอนดูครับ
เจ้า
เราจะต้องไปทำงานแล้วก็ไปในที่ที่สาธารณะอย่างเงี้ยครับถ้าพอพอเราไม่ได้มีการป้องกันที่ดีก็จะติดได้ง่ายกว่าครับ
อื ม
อืม แล้วจะอี้นี่ไผที่จะต้องได้รับวัคซีนพ่องเจ้า
ครับกลุ่มที่จะจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนก็คือประชาชนทุกคน
เจ้า อืมเจ้า
ครับ
นะครับที่ที่อยู่ในทุกช่วงวัยเลยตั้งแต่หกเดือนขึ้นไปสามารถฉีดวัคซีนป้องกันได้เลยนะครับ
อ๋อก็ครับหกเดือนนี่
อืม
ใช่ครับ
ก็ฮับได้ละกะ
ครับแต่ว่ามันก็จะมีข่าวดีว่าทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อืม ครับ
และก็สำนักงานประกันสังคมเพิ่นก็จะมีวัคซีนบริการให้ฟรีสำหรับเฉพาะกลุ่มนะครับ
ครับ
ถ้าเป็น ของสปสชกับกรมควบคุมโรคก็จะมีเจ้าหน้าที่และก็ผู้ต้องขังในเรือนจำเพราะว่าอยู่กันแออัดนะครับต้องมีการฉีดป้องกันให้แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งจะเป็นหน้าด่านที่ต้องไปเจอกับคนไข้นะครับต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับส่วนผู้ประกันตนหรือว่าผู้มีสิทธิประกันสังคมนี่ทางสำนักงานหลักสำนักงานประกันสังคมเปิ้นก็จะมี
อืมอืม
วัคซีนให้บริการฟรีสำหรับ ผู้ประกันตนที่อายุห้าสิบปีขึ้นไป
อ๋อ
ครับ
นะครับและที่สำคัญคือสำนักงานหลักประกันสุขภาพมีวัคซีนฟรีให้กับกลุ่มเสี่ยงเจ็ดกลุ่มโรคนะครับ
เจ้า
ครับ
ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยหญิงตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไปอันนี้ฉีดได้ตลอดทั้งปีเฉพาะ
อ๋อเพราะ
อ๋อ
กลุ่มนี้
เพราะเพราะ
เจ้า
ครับ
ต้องได้สี่เดือนก็คือสามารถรับได้แต่ก่อนหน้านั้นยังยังบ่ได้เจออันตรายต้องบอกคุณหมอตัวเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ว่าเฮาว่าเฮาได้กี่เดือน
อืม
อ่าถ้าถ้าไปฝากครรภ์แล้วคุณหมอไปถึงถามเอง
แล้วอีมันก็
อ๋อเจ้า
นะครับอันนี้ตลอดแต่ว่ากลุ่มที่ต้องฉีดเป็นวัคซีนรายปีที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะมีเด็กอายุเก้าเดือนถึงสองปีนะครับแล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังทุกกลุ่มอายุนะครับไม่ว่าเป็นเบาหวานไตวายหอบหืดปอดอุดกั้นเรื้อรังหัวใจและสมองนะครับแล้วก็มะเร็งนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ผู้สูงอายุที่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองมาได้นะครับแล้วก็ผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมียแล้วก็ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือว่า
อืม ครับ
เอช ไอ วี นะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็เป็นผู้ที่มีน้ำหนักหนักกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมหรือว่าผู้มีภาวะอ้วนนั่นเองนะ
อืม
เจ้า
ครับอันนี้เข้าไปรับการฉีดได้ฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ หรือว่าสิทธิ์บัตรทองได้เลยครับ
อืม เจ้า อ๋อ แล้วเวลาถ้าเกิดเราไปรับวัคซีนนี่นะเจ้า เรามีขั้นตอนจะใดพ่องเจ้า
เข้าไปติดต่อนะครับอยากจะให้พี่น้องประชาชนโทรเข้าไปสอบถามโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของตัวเองก่อน
อืมเจ้า
ครับ
ว่าโรงพยาบาลเปิ้นจะมีให้บริการวันใดเมื่อใดอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเรา บางโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้บริการทุกวันนะครับแต่โรงพยาบาลใหญ่ๆอย่างโรงพยาบาลนครพิงค์หรือว่าโรงพยาบาล
อ๋อเจ้า
ประกันสังคมที่ผู้ป่วย คนสิทธิประกันสังคมเยอะๆเปิ้นอาจจะให้บริการทุกวันให้โทรเข้าไปถามก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เตรียมตัวนะครับต้องดูเองดูตัวเองว่าช่วงนี้ป่วยก็
ครับ
อืมเจ้า
หรือว่าโรคถ้าเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยคุมมาได้อย่างก็อันนี้ก็เลื่อนไปก่อนนะครับ
เจ้า
แล้วก็ถ้าดีขึ้นก็ค่อยๆไปขอรับการฉีดนะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อห้ามสำหรับการรับการฉีดก็คือผู้ที่มีแพ้ไข่ไก่รุนแรงนะครับอันนี้บ่ควรฉีดเพราะว่าเวลาผลิตวัคซีนเปิ้นก็จะมีการ
อืม
ผลิต
ใช้ไข่ไก่มันก็อ๋อ
ครับใช่ในการที่จะมาเกี่ยวข้องกับไข่ไก่ในการที่จะผลิตวัคซีนเนี่ยครับเพราะนั้นคนที่แพ้ไข่ไก่รุนแรงนี่ให้หลีกเลี่ยงการฉีดครับ
อืม
ก็ก็จะมีข้อควรระวังอย่างเดียว
ป้องกันตัวเอง ครับผม
เจ้า
ว่าถ้าเป็นคนติแพ้ไข่ไก่คนติแพ้ไข่ไก่เปิ้นตึงฮู้อยู่แล้วมันก็ว่า
ครับครับ
กินตึงบ่ได้เลยมันก็ครับเนาะบ่ว่าจะเป็นไข่
ใช่ครับ
อืม
แดงไข่ขาวนี่นะ
ครับผม
อืม
เออเปิ้นตึงรู้ตัวครับว่าใคร
ครับ
เจ้า
แพ้นะครับ
แต่ก็ต้องแจ้งคุณหมอตัวเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วเจ้า
วัคซีนนี่จะเป็นวัคซีนรายปี
เจ้า
ครับ
นะครับก็คือฉีดปีละครั้งแช่วงนี้เหมาะสมที่สุดเลยครับ เป็น
เจ้า
ครับ
ช่วงกำลังจะเริ่มมีการระบาดนะครับ พอฉีดวัคซีนแล้วบดีชะล่าใจนะครับ บางคนฉีดแล้วไปเตียวโอ้แค่ฉีดวัคซีนแล้วบ่เป็นหยังเลยครับ แต่ว่าถ้าบ่เคยฉีดมาก่อนเนี่ยภูมิคุ้มกันเนี่ยจะขึ้นประมาณสองสัปดาห์หลังฉีด
เจ้า
อ
นะครับ ช่วงที่
อืม
ืม
ฉีดมาแล้วก็ยังบ่สามารถที่จะป้องกันได้
อ๋อ
ครับ
ต้องรอภูมิขึ้นเต็มที่ก่อนนะครับ
เจ้า
ประมาณสองสัปดาห์ แต่ถ้าคนเคยฉีดแล้วทุกปีทุกปีภูมิคุ้มกันมันก็จะลดลงหน่อย แล้วก็พอฉีดกระตุ้นก็จะกระตุ้นขึ้นต่อเนื่องกันไปนะครับ
อืม
ครับคุณหมอก่อนตีตีจะไปรับวัคซีนเนี่ย นอกจากคนตีแพ้ไข่ไก่แล้วอย่างอื่นมีมีมีต้องมีการเตรียมตัวจะได้พ้องครับแต่ว่าเออวันผูกเราจะไปรับวัคซีนแล้วเนยอะครับคุณหมอ
ก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอตามปกตินะครับ
ครับครับ
เจ้า
แล้วก็ถ้าก็ฝากคนที่มีอาการมีไข้อย่างเงี้ยนะครับ บางทีบ่ทราบสาเหตุ หรือว่าอันคุมเบาหวานมาได้คุมความดันมาได้นะครับ คือเข้าไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่าจะฉีดได้ได้ก่อน
อ๋อ
อืม
หรือว่าควรจะเลื่อนไปเมื่อใดอย่างเงี้ยครับ
ครับครับเพราะหลังฉีดมาแล้วแล้วครับมันมีผลข้างเคียงมีอาการจะได้ก่อ
เจ้า
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเต้าที่เจอนะครับที่เก็บข้อมูลก็คือปวดบวมบริเวณที่ฉีดนะครับ
คุณหมอครับ
แต่ก็ก็ปัจจัยอาการรุนแรงนะครับ
เจ้า
ครับ
บางคนอาจจะมีไข้พ่องก็รับประทานยาพารานะครับ อาการวันนี้ก็จะหายไปใน สองสาม วันนะครับ แต่ว่าอาการที่แพ้รุนแรงอย่างเช่นฉีดวัคซีนเลยแล้วช็อกหรือว่าเสียชีวิตเนี่ย
อืม
อืม
ยังบ่อันบ่ค่อยเจอเลยครับ
เจ้า
ครับครับ
เฮาเฮาบ่เคยเจอตรงมามี การเจอคนอันที่แพ้อย่างนี้ในจังหวัด
ครับ
เจ้า
เชียงใหม่ ถือว่าวัคซีนค่อนข้างจะปลอดภัยครับ
อืมเพราะอย่างผมไปฮับมาผมก็ปิ๊กมายาการได้เหมือนเก่ากับ
อืม
ใช่ครับ
มีอย่างเกิดขึ้นนะครับสำหรับเรื่องเรื่อง
อืมเจ้า
ใช่ครับ
การฮับวัคซีนอย่างเอี้ยนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับสำหรับการฮับวัคซีนกัน
เจ้า แม่นละเจ้า แต่
ยังยังมีคนสงสัยว่าพอเขารอบเนี้ยเขาเป็นสายเอ่อว่าเป็นห้องว่าสาย
เจ้า
A แล้วบะจำอันขั้นต่อไปก็ต้องเป็นสาย B สาย C ต่ออีหรือว่ามันจะมีโอกาสพลิกมาเป็นสาย A ก็อันนี้อยากให้คุณหมอได้อธิบายให้ความเข้าใจกับประชาชนทำกรรมหนึ่งนะครับ
ครับเป็นได้เรื่อยๆครับ
ครับ
<laughs> ถ้าเราไปติดสายพันธุ์อย่างช่วงนี้สายพันธุ์ A ระบาดนี่นะครับ
ครับ
เจ้า
ถ้าเราไปเสี่ยงมาก็ประมาณสัมผัสมาประมาณ หนึ่งถึงสี่ วันนี่คือระยะฟักตัวก็จะเริ่มมีอาการขึ้นนะครับ แล้วก็ฉีดวัคซีนอ่า
อืม
ถ้าฉีดวัคซีนก็มันก็จะป้องกันไปได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าปีหน้ายังเป็นสายพันธุ์
ครับ
A ระบาดอยู่แล้วเราก็ยังบ่ป้องกันไปสัมผัสมาแหมเขาก็เป็น A ได้อยู่ครับ
อ๋
อืมเจ้า
จะมาเหมือนไข้เลือดออก
อ
เจ้า
นะครับไข้เลือดออกนี่คือมีสี่สายพันธุ์
ครับ
ถ้าเคยเป็นสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งก็จะมาเป็นมันจะมีภูมิตลอดนะครับ
อืม
อ๋อ
เจ้า
แต่ไข้หวัดใหญ่หวัดใจครับ
มันก็จะต่างกันไอ้ที่ว่าเป็นสายพันธุ์หนึ่งแล้วจะบ่ได้ปิ๊กมาแหมแล้วนั่นคือไข้เลือด
ครับ ไข้เลือดออก
ไข้
ออก
ครับ
เลือดออก
แต่
ผม
เจ้า
ไข้หวัดใหญ่มีโอกาสเป็นทุกสายพันธุ์อยู่แล้ว
ครับ
แต่บ้านเฮาบ่ค่อยมีสี
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็น A กับ
A กับ
A กับ
B
B
B เจ้า
มากกว่า
ครับผม
แล้วจะอี้คือถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์
ครับ
A แล้วอย่างเงี้ยเจ้า เฮาเป็นละหายละ แหมมอกใดเจ้าถึงจะสามารถปิ๊กมาเป็นได้แหม มันมันจะมีภูมิก่อเจ้า
ก็หลังจากนั้น ครับก็หลังจากนั้นประมาณ สองสาม อาทิตย์อะครับมันก็จะมี
ครับ
อืม
ภูมิตามธรรมชาติก็จะมีระสักมีระยะหนึ่ง
เจ้า เจ้า
นะครับแต่ก็ไม่ได้นานเป็นปีนะครับอันนี้ก็เป็น
อื
อ๋อ
เ
ม
เจ้า
ป็นโรคทางเดินหายใจซึ่งมันติดได้ง่ายแล้วก็ภูมิก็จะไม่ได้ขึ้นตามธรรมชาตินัก
ครับ
อืมเจ้า
ตะใดอะครับ
แล้วช่วงอายุที่เราไปฉีดวัคซีนนะเจ้า แต่ละช่วงอายุนี่คือฮับเตื้อเดียวเหมือนกันก่อเจ้า
ครับผมฉีดครั้งเดียวครับเป็นวัคซีนหลายปีแล้วปีหน้าก็ฉีดใหม่
เป็นวัคซีนเหมือนกันนะแม่นก่อครับ
อืมเจ้า
เหมือนกันครับ
ต่อให้เป็นเด็กหรือเป็นผู้สูงอายุเป็นคนทำงานก็ได้อันเดียวกันเหมือนกัน
ครับผมครับ
ปีหนึ่งหนึ่งเตื้อ
อ๋อ ครับ ตอนตอนเวลาอยู่โรงยาเปิ้นรักษานี่เปิ้นเปิ้นรักษาวิธีไหนจะได้พ้องครับคุณหมอครับ
อืมเจ้า
เหมือนเหมือนกับไข้หวัดทั่วไปเลยครับ
ครับ
รักษาตามอาการกลุ่มกลุ่มนี้เป็นไวรัสนะครับก็
เจ้า
ยารักษาหรือว่ายาฆ่าไวรัสจะมามีนะครับเราจะรักษาตามอาการแต่ว่า
เจ้า
อืม
ถ้าเข้าไปถึงโรงพยาบาลแล้วคุณหมอแยกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ เอ บี อย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการรักษาแล้วก็ดูแล
ครับ
เฉพาะนะครับสำหรับคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยครับถ้ามีอาการอ่อนเพลียก็จะมีอันให้ยาบำรุงมีลดน้ำยาลดน้ำมูกยาแก้ไออย่างตามเหมือนโรคติดต่อทางเดินหายใจทั่วไปเลยครับ
เจ้า อืมเจ้า
อืม
ก็ถือว่ารุนแรงเหมือนกันเนาะ มีผลต่อร่างกาย
เนาะอันตรายเหมือนกันครับ
เจ้า พอถ้าเกิดว่าเราเป็นแล้วก็หายแล้ว ไปรับวัคซีนหลังจากนั้นก็คือจะมีภูมิไปแหม แม่นก่อเจ้า
ครับผมใช่ครับ
ปีหนึ่งก็สามารถป้องกันได้
ครับ
แล้วขั้นตอนในการปฏิบัติหลังที่เรารับวัคซีนแล้วล่ะเจ้า จะต้องแบบห้ามไปกลุ่มเสี่ยงไหม หรือว่ามีวิธีการจะได้พ้องเนี่ยเจ้า
หลังฉีดวัคซีนแล้วก็ประมาณสองสัปดาห์นะครับควรจะมีการป้องกันตัวเองให้ให้ให้ดีนะครับ
เจ้า อืม
ครับ
เจ้า
แล้วก็ไปในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนมาแล้วก็ตามถ้าเรายังแบบป้องกันตัวเองเราก็จะสามารถรับไข้หวัดอย่างสายพันธุ์อื่นๆเข้ามาในตัวได้อยู่นะครับเพราะว่า
อ๋อ เจ้า
ครับ
วัคซีนก็จะมีแบบสามสายพันธุ์สี่สายพันธุ์เนี่ยครับถ้าเราไปสัมผัสเชื้ออื่นเช่นเชื้อโควิดเราก็ติดมาได้เหมือนกันเนี่ยครับมันไม่ได้ป้องกัน
เจ้า
อืม
ทั้งหมดครับก็จะ
เจ้า
ครับ
ป้องกันเฉพาะสายพันธุ์ที่เราฉีดเข้าไปครับ
อ๋อ วัค วัคซีนหนึ่งวัคซีนนี่คือเฉพาะสายพันธุ์ก่อเจ้า
อ่าจะมีแบบสามสายพันธุ์ผสมกันแล้วก็สี่สายพันธุ์อ่าฉีดสายพันธุ์ไหนก็ได้ครับขอให้ได้ฉีดนะครับ
อ๋อเจ้า
อ๋อ
เจ้า
ก็จะสามารถป้องกันได้ส่วนสายพันธุ์ที่เพิ่นเอามาทำวัคซีนจะเป็นสายพันธุ์ที่พบบ่อยนะครับ
มัน ครับ
เจ้า
พบผู้ป่วยบ่อยมีการระบาดในประเทศไทยนะครับก็
เจ้า
ครับ
มาทำ
การรับวัคซีนยากคือคนที่เป็นภูมิแพ้ที่แบบลูกเจ้ามากระจามชิวๆตลอดพอรับวัคซีนแล้วรู้สึกว่าการจามมันลดลงนี่แต่ก็คุณหมอครับ
อ่าอันนี้บัตรได้รับรองทางการแพทย์นะครับ
ครับ ครับ
เจ้า
เพราะว่าแต่ก็มีการศึกษาหรือว่ามีการกับตัวเองเหมือนกันนะครับ
ครับ
เจ้า
เพราะว่าตัวเองก็เป็นภูมิแพ้พอฉีดแล้วก็ดีอาการจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็น
อืม
การรับรองทางการแพทย์
เจ้า
อื
นะครับ อันนี้
เป็นความ
ม
จากจากประสบการณ์
รู้สึก เจ้า
ครับ
แต่ผมว่าดีขึ้นครับครับ
ดีขึ้นเจ้า
ครับครับทีนี้เรื่องของการป้องกันนอกจากรับวัคซีนแล้วมีวิธีใดแหมพองตีป้องกันตีจะจะแบบเป็นไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยครับคุณหมอ
ครับ ก็เหมือนกับตอนโควิดเลยครับ
ครับ
เราต้องสวมหน้ากากอ่าอนามัยเวลาไปอ่าหรือว่าอ่าบ่อยากสวมตลอดกับเวลาไปในที่สาธารณะที่คนจำนวนนัก
เจ้า
ครับ
เจ้า
นะครับ แล้วก็อ่าล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็รักษาระยะห่างระหว่างกันประมาณเมตรถึงสองเมตรนะครับ ก็จะทำให้เราปลอดภัยเหมือนโควิดทุกอย่างเลยครับ
อืม
เจ้า
ครับ
เพราะช่วงที่โรคโควิดระบาดเนี่ยไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ลดลงเลย ยอดผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ลดลงชัดเจนเลยครับ การป้องกันแบบเดียวกัน
อ๋อ พอด้วยความตีแบบเขาใส่หน้ากากเขา
สวมหน้ากากเจ้า
ใช่
ล้างมือเขาอย่างอี
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าตอนเนี้ยก็ต้องก็ต้องจะปิกมาอย่างอีเหมือนเก่าเพื่อป้องกันไว้ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวไอ้มันก็คุณหมอครับตีแบบคนป่วยหนักกัน
ครับ ครับผม ใช่ครับ
อืม
อืม
มีสองช่วง
เจ้า
ครับ
ครับครับ
คุณหมอเจ้า ถ้าเกิดเราได้รับวัคซีนไปแล้วอะเจ้า หลังจากนั้นมีข้อห้ามในเรื่องของการห้ามกินอะหยังก่อเจ้า
อ๋อ บ่มีเลยครับปกติเลยครับ
อืม ได้ปกติ
ครับ
ครับผม
เลย บ่มีที่ว่าจะกินอะหยังแล้วเป็นแสลง บ่มี
ครับ บ่มีครับ
อ๋อ เจ้า ก็คือ
ก็สามารถกินได้ทุกอย่าง
กินได้ ปกติ
หลังหลังจากตีเฮาฮับวัคซีนไปแล้ว
เจ้า แต่ก็ยังต้องดูในเรื่องของการงดไปที่สุ่มเสี่ยง
ครับ
เจ้า
ครับผม
อืมครับมีคำถามจากบ้านฝากคำถามมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมไผ่ตีมีข้อสงสัยเรื่องของการฮับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ยังเฮาเองก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากสสจทุกปีนะครับในฐานะที่เป็นสื่อมวลชน
อืม แม่นละเจ้า
เขาจะต้องไปหั่นไปนี่ไปหลายตีเหมือนกันก็ผมเองก็ฮับทุกปีป้องกันไว้เหมือนกันนะครับก็จะได้เป็นภูมิคุ้มกันป้องกันกันไว้
แม่นเจ้า
สุดท้ายคุณหมอมีอย่างจะฝากถึงพี่น้องประชาชนก็ครับในการเรื่องของการฮับวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วก็การดูแลตัวเก่าตีจะไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยครับคุณหมอครับ
ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรารณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มเสี่ยง เจ็ด กลุ่มโรคนะครับ ก็ขอติดต่อเข้าไปที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ หรือว่ารพสตก็ได้นะครับตามสิทธิ์นะครับ
ครับ
เราจะให้บริการในช่วงนี้นะครับ จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หรือว่าจนกว่าวัคซีนจะหมดนะครับ ท่านเข้าไปติดต่อตามสิทธิ์ได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะดีอยู่น้อยถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐ หรือว่าในส่วนของรพสต ถ้าเปิ้นมีรายชื่อของผู้ป่วยเรื้อรังที่อยู่ในมือแล้วนะครับ
ครับ
เจ้า
ซึ่งเปิ้นจะดูแลประชาชนในพื้นที่ใกล้ชิด เปิ้นก็จะมีเบอร์โทรก็จะโทรติดต่อเข้าไปว่าให้มาฉีดวัคซีนเนอร์นะครับในช่วงนี้จนถึงวันที่
อื ม ครับครับ
สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หรือว่าจนกว่าวัคซีนจะหมด แต่มีข้อดีสำหรับผู้ประกันตนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ
ครับ
ก็จะให้บริการโรงพยาบาลตามสิทธิ์เหมือนกันนะครับ เข้าไปติดต่อได้จะมีให้บริการได้ถึงวันถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมือนกันครับ
อืมเพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่มิถุนายน
เจ้า
ครับ
แม่นเจ้า
ที่ระบาดกันหนัก
ใช่ครับ
เพราะว่าฝนตกชุกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
มีคำถามจากทางบ้าน
คุณหมอสมมาตรครับคำถามทางบ้านกำลังมาเดี๋ยวนี้ว่าเด็กแรกเกิดฉีดวัคซีนพื้นฐานครบแล้วแต่ถ้าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ต้องฉีดกี่เข็มหรือต้องเว้นระยะเท่าใดในการฉีดครับ
เจ้า
อายุ หก เดือนขึ้นไป
ครับ
เจ้า
นะครับ สามารถเข้ารับการฉีดได้เลยนะครับ แล้วก็จะถามว่า เอ่อ จะเว้นระยะเท่าใด ให้เข้าไปปรึกษาคุณหมอที่โรง
อืม
อืม
พยาบาล เปิ้นจะได้ดูประวัติการฉีดวัคซีนอะไรอย่างนี้ครับ
เจ้า
ครับ
แล้วก็จะมีการนัดหมายกันขึ้นนะครับ แต่ว่าก่อนขอเน้นย้ำว่า หก เดือนขึ้นไปสามารถฉีดได้เลย แล้วอ่อนน้อยก็บ่ต้องกังวลครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
เจ้า
เวลาแม่ไปฝากครรภ์นะครับ
ครับ
อ่า ถ้าได้รับการฉีดวัคซีนว่า เอ่อ ภูมิคุ้มกันก็จะส่งต่อถึงลูกได้ตัวยนะครับพอ หกเดือนปุ๊บ
อืม
อ่า ภูมิคุ้มกันน่าจะลดลงก็เลยกระทรวงสาธารณสุขเลยให้เริ่มฉีดตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไปครับ
เจ้า และสามารถฉีดร่วมกับวัคซีนอื่นๆได้ก่อเจ้า
อ๋อ
อ่า อ่า อาจจะต้องมีการเว้นระยะหรือว่า
อืม
ครับ
อ่าฉีดคนละแขนอย่างเงี้ยครับ
เจ้า
เดี๋ยวต้องให้ทาง
เจ้า
อ่า เจ้าหน้าที่พยาบาลหรือว่าทางแพทย์ได้ดูประวัติ
อืม เจ้า
ร่วมแห่งกำหนึ่งแล้วเปิ้นก็จะได้ใช่
มันต้องประเมินแหมเตื้อนึงเจ้าอืม
ครับ ก็ไปรับวัคซีนเตอร์คุณผู้ชมอย่างผมนี่คือผมเป็นเตือเดียวด้วยผมลาบแต่แต่เลยมันปวดกระดูกมันทรมานมากๆ
เนาะปวดขนาดเลย
เจ้า
คุณผู้ชมสำหรับไข้หวัดใหญ่นี่นะแบบทรมานนะหลังจากนั้นมาผมรับวัคซีนทุกปีบักขาดเลยนะครับเดี๋ยวปีนี้ก็ต้องหาโอกาสนะครับไปรับ
นะครับใช่
เจ้า
วัคซีนป้องกันกันไว้ดีกว่าก็สามารถติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้านท่านได้สำหรับเรื่องของวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางด้านของดอกเตอร์ทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จะได้มาอู้จากับเราในวันนี้ขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามากดสอบสภาพอากาศกันครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ